พณท่านนายเซียดาเบียดีโมฮัมเหมดอฟ ประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถาน กรุงอัชกาบัต ในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถาน ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเติร์กเมนิสถาน ประเทศไทยและเติร์กเมนิสถานได้ร่วมกันเสริมสร้างสัมพันธไมตรีและความร่วมมือมาตลอดระยะเวลา 3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นในการยกระดับความร่วมมือที่หลากหลาย ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้า พลังงาน การท่องเที่ยว และการกีฬา ให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว